สวัสดีครับ FC ช่องอธิภัทร นนทภา วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆ น้ำพริกหมูครับ หมูสับครับ สับให้ละเอียด ต่อไปพริกแห้ง หอม กระเทียม คั่ว ตำ ตำให้ละเอียด เครื่องปรุง ชูรส น้ำปลา น้ำมันนิดหน่อย ไปทำกันเลยครับ ตั้งกระทะให้เดือด เหยาะน้ำมันนิดหน่อย รอน้ำมันเดือด คั่วพริกให้หอม ใส่หมูลงไป คั่ว คั่ว คั่วให้สุกครับ ใส่ชูรส ชูรส น้ำปลา แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ทานกับผักอร่อยอร่อย เมนูหมูนะ ไม่ใช่ลาบหมู แต่เมนูนี้คือน้ำพริกหมู สูตรครูพิมพ์ ตักใส่จานใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกับผักข้างเคียงอร่อยอร่อย อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้คลิปสั้นๆ แต่ได้ใจความ สูตรลับสูตรเด็ด น้ำพริกหมู สูตรครูพิมพ์ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ